กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็สิมาปลูกบักพริกกับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้อง นี่เบี้ยพริกเขาสิหดน้ำก่อน จะเบี้ยงามๆ แล้วปลูกแห่งสิงามนะพอจะว่าเด้ เบี้ยงามๆพี่น้องเอ้ย ต้นหมักเล่นกับพ่อตัว หมากดกกระดก ต้นใหญ่ๆแห่งสิหดน้ำ ไปจอยกินขนมไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง มาในจะคน เรียกเพชรไปปลูก
กบคนเอาติดขี้ดินพอ เออนั่นเด้เบี้ยน้อยนะมือก็เอาโลดนั่นน่ะ แล้วก็ปุ๋ยซองกกเนาะทำน้อยกันเนาะ อืม
โอ้ยมันคือก้อนใหญ่แค่นั้นนะ
ปลาถู ขี้ดินดาก ป้าพอเบี้ยตัวนั้นก็นอนเละๆอยู่นั่นน่ะนี่นี่มือเจ้านี่มันหล่นเลย เอาโลดไปปลูกได้คือกันเด็ดดึงมาโลดอืม
อืม
ถึกน้ำมันเป็นยางยำแรงมันติดอยู่ดอก เออเอาไปบนนั่นแหละอืม
โอ้ย
ไว้ปลูกเบี้ยพริกตัวเทิงน้ำได้พอ แต่ที่เจ้ากะหันเด้นะเทิงหันเด้ แนวต้นน่ะหมากใหญ่แล้วนั่นน่ะ พริกดอกขาวน่ะ ปลาถูกมันจะเบี้ยงามๆใส่พี่น้อง สมหมกทะเบียน ไปจอจิมาต้นอย่างเออไปถือไปเลย
ขนาดนี้เป็นก็มี
ใช่
ไป
อยู่ใช่
นี่ดิ
เออมียังวะ
นี่ถูกนะ โอ้ยตัวยาที่ของเพิ่มไปนี่
ฮะ พ่อใหญ่จอยเห็ดคุ้มพ่อใหญ่จอยส่งผุ่นไปน้องเอ้ยยังมาปลูกเบี้ยพริกอีกโอ้ยพ่อใหญ่จอยนี่มันเป็นคนธรรมดาพี่น้อง อ้าเถอะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มน้องกันพี่น้องเอ้ย เป็นสีมือพ่อใหญ่จอยล้วนๆเลยนี่ สวนนี่เพิ่นขุดเพิ่นยังให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ คือปลูกตื้นถ้ามันสิติดตีเนี่ยคือบอกเอาลงอีก ตื้นเพราะมันก็เสียวแล้ววะ ตัวนั้นเนาะเห็ดซองเบี้ยเห็ดห่างกันนี่เออ มันยังแมลงมันตีจิตแล้วเนาะหดหน้ามันเนาะ
อืมถ้าเราตัวน้อยๆนะ
หน้าไตก็สิลงไปหดเดี๋ยวนี้มันลงไปหดซ้ำ
ปลูกก็ปลูกบัวลายปลูกพวกกระเทิน
มันไกลเนาะ อืมมันติดแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยขึ้น งาม
หมดแล้ว
อืม กลับเลย ใส่เบี้ยเดียวบ่พอ
เอาสั้นนะ
เออถ้ามันหน้าบ่บวมที่แถวนี้เนาะบวมอยู่บ่
บวมตี
ถ้ามันบวมกันได้กินอยู่ดอก หรือว่าพี่หน้าก็ปลูกไม้อีกบ่ ถ้ามันตาย
ไม่ก็ใช่
เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ปลูกก็บ่ได้กินถ้าสิซื้อเขาก็บ่ไหวเนาะเพราะครอบครัวใหญ่เนาะ
เออก็กลัวใหญ่
กินบักพริกเปลืองพี่น้องเอ้ย <coughs> กินบักพริกเปลืองไปซื้อก็บ่ไหว หาพันกีบก็น้อยเดียว กินสองเถื่อก็เบิดเลย เพื่อนห้ามบัดครอบครัวใหญ่เฮ็ดแจ่วก็เฮ็ดหลายๆตามนั่นตามนี่ก็ใส่เผ็ดๆเนาะ
แล้ว
งามอยู่แหละเนาะ พอ
โอ้ยจะไปมองเรานะ ย่อยอ
<coughs> อืมแต่คุมงามๆเนาะ อย่าเห็ดตรงขากเลยว่ะ เรียนกันเลยเจิดแล้วมีแต่คุมหมักพริกเพิ่นปะ หัวเพิ่นก็อ้อมคักคือยังนี่พี่น้อง เป็นตะนางสีขาวที่เพิ่นอ้อม อ้อมรอบเลยกว้างเติบเนาะ โอ้ อะไรจะเป็นส่วนหนึ่งอีกแม่แม่จื้นปลูกอันนั้น ปลูกพวกข่าพวกอันหยังเพิ่นเนาะผักบัวผักหยังเพิ่นก็ปลูก อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกอีกพี่น้องผักบัวหัวกระเทียมเพิ่นเทียมน้อยนั่นเด้ ป้ากุมปีพญาจอย
ปลูกก็บ่ได้กินสิได้ได้ก็กลัวใหญ่สิไปซื้อเขากับ หาเงินก็อึดๆอยากๆ
แม่น ปลูกกินโอ้ยพอต้นใหญ่จะพังตืดเพราะมันเซลมาเอาใหม่เด้อ มันเอ็ดไปเอ็ดมาอยู่
งาม
แม่จื้นเอาลานพี่น้อง เอาลานเอาอันน้องบุญธรรมเนาะแม่เพิ่นไปโหลดคลิปอยู่พูนปากทาง กวยไปกวยมาเพราะว่าสายอูขาด <laughs> สายอูขาดเพราะว่าร้าน ร้านเพิ่นบัดนอนรับมันได้พอมัน มันลงไปว่ามันน่ะนะ มันอ้าปากสำงามันน่ะลีลาก
ตื่น
<laughs> มันตื่นนะเด้ ว้าขึ้นไปน้องอันนึงก็แล่นกันไปก็ยังบ่ได้อุ้มมาอยู่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่จักแนวเหตุเนาะ
หายไปหมดแล้ว
มันแบบทั้งนอนทั้งย่างนำกันหายหน่อยหนึ่ง ไม่อยากหัว
ก็ตัวเป็นแท้มันก็ยังขนาดเนาะ
อือป้านนี่ยังงามเสยเนาะ
เอองามสวย
ดินอันนี้ งามแต่ท่านอันมันสมบูรณ์นะมันมันผุน แม่เอาผุนขี้ไก่ใส่พร้อมนะ
หดหดมันเต็มโลดหดน้ำ
ว้ายมันได้กินน้ำอิ่มสิงาม
เออ
เอาให้แล้วค่ะมาไหวนี่เนาะ
อืม
เป่งมาใส่แล้วก็หด
มันสุ่มนางงามเนี่ย เอาปุ๋ยห้องพืชข้างใน
อันนี้
อืม
เออ อืม ติดเลยอยู่ดอก ทั้งผ้าลายลายเห็ดบดบ่เนาะ ช่องรถมันต้นน้อยนะคะแนมเห็ดอันแบบ <coughs> เห็ดคนละเบี้ยเด้ อืม ต้นน้อยก็ใส่ซองเบี้ย นั่นนี่ก็ โอ้อันเพิ่นปลูกผักบัวเพิ่นเอาเอ้ยนี่ ปลูกผักบัวเนาะก็สิหว่านในผักอันกาดนำอยู่บ่จัก นี่ก็สิเป็นผักบัวแล้วก็ ผักกระเทียมน้อยเพิ่น เพิ่นปลูกนะ ป้าพอสวนมันยังจืดแห้งนะท่านนี้ยังบ่ได้โหดเลย แห้งแล้ว อืมผู้สาวหน่อยมาทางใดเด้เนาะโอ้ ผู้สาวน้อยย่างนำทางพี่น้องเอ้ย หาเราเล่น ป้ามักจะให้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพ่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินหมากแล้วเนี่ยตำเมียงโอ้ย แซ่บขนาด ตำเมียงมักถั่วแห่พี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะเป็นแม่น้องเนยก็สำลาพาจากพี่น้องไปเด้อคลิปหน้าพบเพาะกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อสบายดี
สวัสดี